ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
คำพูดของเหยียนหยางจือทำให้ทุกคนตกตะลึงแต่ส่วนใหญ่อยู่ในอาการดีใจกับข่าวมากกว่าองค์หญิงห้าดูสดใสมากในตอนนี้ใบหน้าของนางเปี่ยมไปด้วยความสุข โดยไม่ต้องมีคำพูดใดๆก็รู้ว่าเหยียนหยางจือมีความสุขมากมายเช่นกันความสัมพันธ์ของพวกเขาก่อเกิดเป็นเวลานานมากแล้วแค่พวกเขายังไม่ได้จัดงานแต่งงานเท่านั้นเองผู้ฝึกยุทธต่างไม่ต้องการมีภาระที่ผูกพันแต่ในตอนนี้พวกเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ของพวกเขามั่นคงพอแล้ว ดังนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจที่จะแต่งงานกัน ขอแสดงความยินดีด้วยพี่ใหญ่น้องสะใภ้เหยียนหยางเจียแสดงความยินดีกับพวกเขาด้วยรอยยิ้ม เนื่องจากสถานะขององค์หญิงห้าในก่อนหน้านี้ทำให้พวกเขายังไม่ได้แต่งงานกันทุกๆคนก็เลยยังคงเรียกนางว่าองค์หญิงห้า นอกจากนี้องค์หญิงห้ายังไม่ค่อยได้มาคลุกคลีกับตระกูลเหยียนมากนักนอกจากเหยียนหยางจือเพียงคนเดียว ยินดีด้วยพี่ชายชิงสุยกล่าวและยิ้ม ทุกๆคนต่างพากันแสดงความยินดีกับพวกเขาอย่างมีความสุข งานเลี้ยงดำเนินไปเรื่อยๆจนทุกคนดื่มกันจนพอใจ ในที่สุดทุกคนก็ตัดสินใจค้างกันที่นี่รวมถึงองค์หญิงห้าและเจ็ดเช่นกันอย่างไรก็ตามชิงสุยก็ยังใช้เวลาในค่ำคืนนี้อยู่ในดินแดนหยกยุพราชอมตะ ในวันรุ่งขึ้นร้านตีเหล็กอักอนีผลานเมคาของชิงสุยก็เปิดให้บริการเขาคิดจะทำงานต่อเสียหน่อยตั้งแต่ที่เขาทำอาวุธให้เหยียนหยางจือและคนอื่นๆก่อนหน้าเขาก็ยังไม่ได้ทำงานให้คนอื่นเลยแต่ในตอนนี้เขาสามารถกลับมาทำได้แล้วอาจจะเป็นวันละชิ้นหรือวันละสองสามชิ้นเป็นเพราะเขาต้องการที่จะเพิ่มระดับชื่อเสียง ทำไมท่านไม่รับงานชิ้นแรกของวันนี้จากข้าเสียละองค์หญิงเจ็ดกล่าวพร้อมเหลือบมองชิงสุย ย่อมได้แต่ท่านต้องเตรียมวัตถุดิบมาให้ข้าเองพร้อมกับเสนอสิ่งตอบแทนที่น่าสนใจด้วยล่ะชิงสุยส่งยิ้มให้หญิงสาวที่โดยปกติแล้วชอบสร้างความประทับใจแก่คนอื่นๆพวกเราสนิทกันแล้วยังต้องกล่าวถึงเรื่องนี้อยู่อีกงั้นหรือ องค์หญิงเจ็ดพูดไม่ออก ตกลง ตกลงบอกข้ามาว่าท่านต้องการอะไรถ้าท่านไม่พอใจกับสิ่งที่น้องสาวเหยียนมีอยู่ในตอนนี้เช่นนั้นก็ต้องเตรียมวัตถุดิบมาเองเสียแล้วชิงสุยมีท่าทีล้อเล่น แน่นอนมันต้องอยู่ที่ความพึงพอใจของข้าแต่ข้ามีวัตถุดิบของข้าเองอยู่แล้วท่านขัดอะไรใช่ไหมถ้าหากว่าใช้สิ่งนี้ในการทำอาวุธ องค์หญิงเจ็ดแสดงให้เขาเห็นหินสีแดงในมือของนาง หินสุริยา ชิงสุยอุทานด้วยความตกใจเมื่อเห็นสิ่งนั้น ใช่แล้วมันเป็นของขวัญวันเกิดจากองค์หญิงใหญ่ข้ายังหาใครสักคนที่จะจัดการกับมันไม่ได้เลยองค์หญิงเจ็ดอธิบายกับชิงสุยด้วยรอยยิ้ม เป็นอีกครั้งที่องค์หญิงใหญ่ถูกกล่าวถึงชิงสุยเริ่มรู้สึกอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้อาจจะกล่าวได้ว่าในบางครั้งจักรวรรดิอี้อาจจะต้องพึ่งผู้หญิงคนนี้เพื่อเกียรติภูมิของพวกเขาคนที่แกร่งที่สุดในจักรวรรดิระดับสองอย่างมากก็อยู่ในระดับสามของผู้พิทักษ์เทวธรรมพลังที่น้อยที่สุดของของระดับสามของผู้พิทักษ์เทวธรรมอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เมคาแต่สูงที่สุดคือเท่าไหร่กันล่ะ แล้วพลังขั้นต่ำของระดับสี่คือเท่าไหร่ ชิงสุยยังไม่รู้เรื่องทั้งหมดนี้ระดับของเทียนเจียงถูกจัดอยู่ในขั้นที่สามหรือไม่ก็อยู่ในขั้นที่สองตอนปลายหรือเปล่านะ เมื่อเทียบกับพลังของเขาเขาอาจจะอยู่ในระดับสามของผู้พิทักษ์เทวมแล้วก็ได้ถึงกระนั้นก็ยังเปรียบเทียบไม่ได้กับพวกผู้พิทักษ์เทวธรรมจากนิกายราชวงศ์ นอกเหนือจากนั้นด้วยพลังของเขาเองเกราะอสูรสำแดงได้เปลี่ยนไปสู่ระดับสองของผู้พิทักษ์เทวธรรมแล้วชิงสุยค่อนข้างกังวลเกี่ยวกับพลังของตัวเองในตอนนี้ด้วยพลังของเขาในตอนนี้เขาอาจจะอยู่ในขั้นระดับสามของผู้พิทักษ์เทวธรรมแล้วก็ได้ มีเพียงสองจักรวรรดิระดับสี่ในมหาทวีปอูเซียตะวันตกและสำนักสวรรค์เร้นลับที่ลึกลับที่จะต้องมีผู้พิทักษ์เทวธรรมระดับสี่ในจักรวรรดิระดับสี่อย่างแน่นอนถ้าไม่นับสำนักสวรรค์ลับสิ่งที่ชิงสุยกังวลก็คือพวกพวกผู้พิทักษ์เทวธรรมระดับสี่ที่อยู่ในจักรวรรดิระดับสองและจักรวรรดิระดับสาม ชิงสุยรู้สึกว่าเส้นทางของระดับผู้พิทักษ์เทวธรรมยิ่งระดับสูงเท่าไหร่ยิ่งพบความห่างชั้นเท่านั้นแม้แต่ระดับสามที่เป็นตัวแบ่งแยกนั่นบอกให้ทราบได้เลยว่ามีช่องว่างอยู่มากระหว่างระดับสามและระดับสี่ของผู้พิทักษ์เทวธรรม เกิดอะไรขึ้นกับท่าน ถ้าท่านทำไม่ได้เช่นนั้นข้าจะใช้อย่างอื่นแทนองค์หญิงเจ็ดรีบพูดขึ้นเมื่อเห็นชิงสุยอยู่ในความ งุนงง ชิงสุยรู้สึกแปลกใจหินก้อนนี้เกิดจากการร่วงหล่นของเปลือกนอกของดวงอาทิตย์ที่ถูกเผาไม่มันสามารถพบได้ในบางแห่งเท่านั้นเช่นเดียวกับอุกกาบาตที่ร่วงหล่นมาจากฟากฟ้าเว้นแต่หินก้อนนี้มีค่ามากกว่านั้นอย่างไรก็ตามปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในตอนนี้คือจะทำยังไงที่จะหลอมละลายวัตถุดิบแบบนี้ได้ นี่เป็นหินเปล่าที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยของพลังงานจากดวงอาทิตย์และร่วงหล่นลงมาหลังจากที่ถูกเผาไม่หมดแล้วอย่างไรก็ตามหินเปล่าก้อนนี้ก็มีประสิทธิภาพดีที่สุดที่จะทำอาวุธขึ้นมาและนั่นทำให้มันประเมินค่าไม่ได้ เนื่องจากมันถูกเผาไม่จนหมดแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะหลอมละลายมันด้วยความร้อนระดับเดียวกับดวงอาทิตย์อีกต่อไปที่จริงแล้วมันต้องใช้ความร้อนเพียงหนึ่งในร้อยล้านของดวงอาทิตย์เท่านั้นถึงอย่างนั้นก็ตามก็มีช่างตีเหล็กไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถหลอมมันได้ องค์หญิงเจ็ดต้องการใช้มันเพราะอยากได้อาวุธที่ทำจากหินสุริยามากๆเป็นเพราะองค์หญิงใหญ่ก็ใช้กระบี่จากหินสุริยาเช่นกัน เมื่อนางเห็นสีหน้าของชิงสุยก็เกิดความรู้สึกลำบากใจขึ้นมาเพราะนางคิดว่าอาจจะเป็นสิ่งที่ยากเกินไปสำหรับชิงสุย นางจึงรีบพูดขึ้นมา ข้าไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือไม่แต่ข้าจะลองพยายามดูอย่างสุดความสามารถอย่างไรก็ตามอัตราความสำเร็จคงไม่สูงเช่นนั้นท่านอย่างตั้งความหวังไว้สูงมากละเอาอาวุธที่เคยใช้ออกมาให้ข้าดูถ้ามีโอกาสทำสำเร็จข้าจะทำมันขึ้นมาให้ท่านชิงสุยไม่ได้ใส่ใจมากเขาต้องการที่จะท้าทายตัวเองเช่นกันตอนนี้ความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มขึ้นมาอย่างมหาศาลเขาก็ยังไม่แน่ใจว่าจะหลอมละลายมันได้หรือไม่ถึงอย่างนั้นเขาเริ่มใช้เคล็ดวิชาเปลวเพลิงขั้นแรกเริ่ม ตกลง องค์หญิงเจ็ดหยิบกระบี่เล่มสีแดงยาวที่เคยใช้ออกมามันอยู่ในธาตุไฟเช่นกันแม้ว่านางจะหยิบยื่นอาวุธไปให้ชิงสุยนางก็ไม่ได้ตั้งความหวังต่อมันมาก นางตระหนักต่อความยากลำบากและแม้กระทั่งนึกเสียใจที่หยิบหินสุริยานี้ออกมา ทุกๆคนต่างแยกไปตามวิธีของตนเองในขณะที่ชิงสุยก็ทำอาวุธอยู่ในร้านของเขาตั้งแต่เขาเริ่มรับงานมานั้นเขาจะรับทำอาวุธให้ผู้พิทักษ์ธรรมทุกๆ สองสาม วันพวกเขามีเพียงไม่กี่คนท่ามกลางผู้คนกว่าร้อยล้านคน ดังนั้นเขาจึงทำอาวุธดีๆ หนึ่งถึงสอง ชิ้นออกมาขายบ้างแต่ถึงอย่างนั้นของของเขาก็ไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงินแต่ต้องแลกด้วยสมุนไพรวัตถุดิบหรืออะไรก็ตามแต่ที่ชิงสุยชอบ นอกจากนี้ยังมีอาวุธที่ช่วยขยายขอบเขตพลังได้ถึงสามเท่าอีกด้วยแต่ไม่มากไปกว่านี้แล้วอย่างไรก็ตามของพวกนี้ไม่สามารถประเมินได้ด้วยสายตาพวกคนทั่วๆไปก็ไม่มีทางรู้ด้วยเช่นกันชิงสุยจะรอจนกว่าจะเจอคนที่สนใจเดินเข้ามา สามเท่านั้นเป็นขีดจำกัดแล้วมีอาวุธและชุดเกราะอยู่ไม่มากในร้านแห่งนี้ในบางครั้งก็เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเป็นเพราะที่ร้านเน้นคุณภาพมากว่าเน้นปริมาณ นอกจากนี้ชิงสุยเองก็ยังไม่รู้ว่าจะเปิดร้านไปอีกนานแค่ไหน เขารู้ดีว่าสำนักสวรรค์เร้นลับเป็นส่วนสำคัญถ้าหากเขาต้องการที่จะไปสู่ในระดับที่สูงกว่านี้หรือถ้าเขาต้องการเดินทางไปยังจักรวรรดิระดับสี่ทั้งสองและแน่นอนต้องเป็นเรื่องที่ดีแน่ถ้าหากจักรวรรดิวีสามารถเปลี่ยนเป็นจักรวรรดิระดับสี่ได้ ชิงสุยกำลังขบคิดถึงเรื่องนี้หลังจากที่เขาได้กลับมาเปิดร้าน ผู้คนจากตระกูลเหยียนต่างออกไปข้างในช่วงเย็นพวกเขาต้องเตรียมจัดงานแต่งงานของเหยียนหยางจือและองค์หญิงห้าองค์หญิงห้าและองค์หญิงเจ็ดต่างตามเหยียนหยางจือและเหยียนจินยวีกลับไปตำหนักตระกูลเหยียน ดังนั้นบรรยากาศของที่นี่กลับมาเงียบสงบอีกครั้ง เขาใช้เวลาวันนี้ในดินแดนหยกยุพราชอมตะ ดังนั้นถ้าเขาต้องการจะกลับเข้าไปเขาต้องรอจนถึงวันรุ่งขึ้นหลังจากฟ้าเปลี่ยนเป็นสีดำมืดแล้วชิงสุยนั่งอยู่คนเดียวในศาลาพร้อมกับวางแผนที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคต เขากำลังคิดว่าองค์หญิงใหญ่และรัชทายาทจะมาร่วมงานแต่งของเหยียนหยางจือและองค์หญิงห้าที่กำลังจะเกิดขึ้นนอนในอีกไม่กี่เดือนด้วยหรือไม่ โดยทั่วไปแล้วพวกเขาก็คงจะมาแต่คงจะพูดได้ยากตั้งแต่พวกเขามีสถานะพิเศษ ชิงสุยพลันนึกขึ้นได้ว่าองค์หญิงเจ็ดจะไปขอความช่วยเหลือจากองค์หญิงใหญ่เพื่อให้ช่วยตามหาติเฉินเขาจึงคิดว่าในบางทีองค์หญิงใหญ่อาจจะมาปรากฏในงานแต่งของเหยียนหยางจือก็เป็นได้ องค์องค์หญิงใหญ่อาจจะไม่ได้กลับมาในช่วงงานแต่งงานของเหยียนหยางจือและองค์หญิงห้าหรอก แต่พวกเขาคงเลือกที่จะจัดงานแต่งงานในช่วงที่องค์หญิงใหญ่มักเดินทางกลับมาเช่นนั้นแล้วในบางทีเดือนหน้านี้องค์หญิงใหญ่อาจจะกลับมาก็ได้ ชิงสุยรู้สึกถึงความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นสำหรับชิงสุยแล้วเหมือนว่าองค์หญิงผู้เป็นปริศนาคนนี้มีความสำคัญต่อเขาและเขาอาจจะสามารถได้รับรู้เรื่องภายนอกจากนางหรือแม้กระทั่งการตามหาตัวติเฉินจนพบ ทันใดนั้นเองคลื่นอันหนาแน่นก็ปรากฏขึ้นชิงสุยยกมือขึ้นทันใดนั้นคลื่นสีทองก็จางลง คลื่นนั้นระเบิดดังขึ้นร่างของชิงสุยพุ่งไปยังแหล่งต้นเหตุในทันที เขาคาดหวังไว้ว่าจะเจอใครสักคนที่มาหาต้นเหตุเช่นเดียวกับเขาเพราะการบุกรุกของฝ่ายตรงข้ามมักจะมากันหลายคนเช่นเดียวกับตอนที่ตระกูลอวีและองค์ชายสามบุกมา ในช่วงกลางวันเขาได้รู้บางอย่างที่สำคัญกับตระกูลเหยียนมาแล้วเช่นการถูกลงโทษของเหยียนติ่งเลียนและเหล่าผู้อาวุโสที่ให้การสนับสนุนเหยียนติ่งเลียนซึ่งนั่นดูเหมือนจะเป็นจุดจบของพวกเขา ตระกูลอวีก็ได้ก้าวถอยสู่ความโดดเดี่ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงกระนั้นก็ยังหยุดวิธีสกปรกของพวกเขาไม่ได้เช่นการวางแผนลอบสังหารชิงสุยหรือแม้กระทั่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ ชิงสุยคิดไว้แล้วว่าเหตุการณ์เช่นนี้จะต้องเกิดขึ้นแต่ก็ไม่คิดว่าจะเกิดรวดเร็วเช่นนี้ เขาขยายการรับรู้ทางจิตวิญญาณออกไปทุกทิศทางอีกฝ่ายมีความเร็วที่สูงมากราวกับกำลังเชิญชวนชิงสุยให้ติดตามพวกมันไป ไม่ใช่มนุษย์ ชิงสุยเห็นว่าสิ่งที่ลอบโจมตีเขาและกำลังล่อให้เขาติดตามไปปรากฏเป็นเงาของสัตว์อสูรที่มีขนาดเท่ากับวัวกระทิงวัยโตเต็มวัยสัตว์อสูรตัวนั้นดูอ่อนแรงมากถึงกระนั้นก็ยังมีความเร็วที่น่ากลัวเทียบเท่ากับหมูป่านักล่าสมบัติเลยทีเดียวและยังมีพลังป้องกันความเร็วและความสามารถในการเอาชีวิตรอดที่มากกว่า ในตอนแรกชิงสุยรู้สึกงงว่าทำไมมีความเร็วมากแต่ถึงอ่อนแอขนาดนี้ในตอนที่มันซุ่มโจมตีเขาปรากฏว่าวัตถุประสงค์ของมันคือล่อให้เขาตามมันไป ชิงสุยเป็นคนที่มีความสามารถและความกล้าหาญมากทำให้เขาอยากรู้ว่าใครเป็นคนที่ต้องการจะฆ่าเขา ในตอนแรกเขาคิดจะจัดการสัตว์อสูรตัวนี้ด้วยความเร็วของเขานอกจากนี้เขายังมีแหวนศิลาหยกสวรรค์ศักดิ์และแม้ว่าจะไม่มีมันเขาก็สามารถหยุดสัตว์อสูรได้ด้วยก้าวย่างปาฏิหาริย์ สัตว์อสูรตัวนั้นมีความเร็วมาก มันนำชิงสุยไปไกลกว่าพันลี้โดยพริบตาเดียวมันทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า แม้ว่าชิงสุยจะมั่นใจในตัวเองเขาก็ยังคงขยายขอบเขตของการรับรู้ทางจิตวิญญาณออกไปแต่ด้วยความเร็วที่สูงมากการรับรู้ทางจิตวิญญาณก็ใช้ได้อย่างจำกัดและในตอนที่เขาพบเจอกับเป้าหมายเขาก็ได้ถูกล้อมไว้แล้ว ข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะหาญกล้าที่จะออกมาที่นี่ด้วยตัวเองเสียงอันน่าขนลุกถูกส่งมาหาชิงสุย ชิงสุยหยุดเพื่อมองดูชายชราทั้งสี่ที่ล้อมเขาอยู่ทุกทิศทางโดยมีเขาอยู่ที่ตรงกลาง ถ้าชิงสุยต้องการที่จะหนีเขาสามารถทำมันได้ง่ายดายดั่งพลิกฝ่ามือเขาสามารถหนีไปได้ทันทีจากความสามารถของแหวนศิลาหยกสวรรค์ศักดิ์แต่อย่างไรก็ตามเขาอยากที่จะรู้ว่ากลุ่มชายเหล่านี้เป็นใคร พวกเจ้าทุกคนเป็นใคร ทำไมจึงต้องนำข้ามาที่นี่ ชิงสุยพูดพร้อมมองไปยังชายชราปริศนาทั้งสี่ ทั้งสี่คนสวมใส่ด้วยเสื้อคลุมตัวสีเทาและมีร่างกายกำยำแข็งแรงดวงตาของพวกเขาต่างส่องแสงเปล่งประกายซึ่งดูขัดแย้งกับวัยของพวกเขารัศมีรอบๆตัวเต็มไปด้วยความเยือกเย็นจนทำให้ชิงสุยตกใจ พวกข้าคือใครงั้นหรือ สิ่งที่เจ้าต้องรู้เพียงอย่างเดียวก็คือไม่ใช่เรื่องดีที่ชายหนุ่มอย่างเจ้าจะรู้เยอะเกินไป จริงๆแล้วชิงสุยมีความมั่นใจว่ากลุ่มคนพวกนี้ต้องมีความสัมพันธ์กับตระกูลอวีอย่างแน่นอนแต่ไม่จำเป็นว่าคนพวกนี้จะเป็นคนของตระกูลอวีเพราะถ้าหากเกิดความล้มเหลวและถูกเปิดเผยความเดือดร้อนจะตกสู่ตระกูลอวีโดยตรง พวกเจ้าแน่ใจหรือว่าจะสามารถสังหารข้าได้ชิงสุยหัวเราะออกพร้อมมองไปยังที่พวกเขา ฮ่าฮ่าฮ่าแค่พวกเราคนเดียวก็สามารถสังหารเจ้าได้แล้วสี่คนนั้นก็เพื่อความแน่นอนเท่านั้นชายผู้นั้นดูเหมือนจะขบขันเป็นอย่างมาก
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ